สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผมคิววันชวนกินครับ วันนี้อยู่ที่ร้าน ไก่ย่างวิเชียรครับผมอยู่สายซี นะครับ นี่ รถโคตรหลายเลยเขากลับบ้านกันเขาพรรษา อันเนี้ยมาจากมาจากกรุงเทพครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งในร้านกันครับ อืมนี่ครับผม สมือเอาแบบหั่นเอาเลยไม่ต้องย่าง นี่ประหยัดเวลาดิดูแต่ว่าฮ้อน นี่สิ นี่ครับ เบิ่งหนังเบิ่งหนัง เหลืองน่ากินนี่เลยครับ ย่างแล้วแล้วก็ถามว่าอุ่นไว้ครับ วันนี้เรามากินตำกัน มาสั่งตำ เอาเอาตำนะ ตำนะครับ นี่ บรรยากาศนี่ตำ บุกร้านเลยมื้อนี้
เอาหยัง
เอาตำปลา
ปลาบ่มี
มีตำยัง
ปูปลาร้าตำซั่วตำ
เอาปูปลาร้าก็ได้ครับ
แค่
แล้วก็
เผ็ดบ่เผ็ด
เอาเผ็ดนิดนึง ถ่ายคลิปไหมเด้อ
เออทายโลด
นี่ร้านอยู่ ลพบุรีครับอยู่สายซี
ให้ผู้สาวเบิ่งว่ะ
ถ่ายลง YouTube
อ่า มองนี่ละแซ่บ กินหลายแซ่บหลายกินน้อยแซ่บน้อย
<laughs> โอ้นี่ครับเป็นย้อนแสงยังไงมันอยู่ในนี่ สีแดง
อะไรก็แดง
น้ำปลาร้า ลงไป ปูปลาร้าครับ
แมวแมว
บักฮุง แล้วล่ะ
แล้วแล้ว
ป้าคือเร็วเถอะวะ
ได้เงินปะ
เร็วท่านใจดีครับผม
แล้วก็จ่ายเงินมา
คก
สามสิบบาท
คกจากบาท
สามสิบบาท
สามสิบไม่ถือแท้
จ้า กินเบิด
ฮะ
ครอบครัว
ไม่ถือแต่วะ สามสิบบาท ครับมีไก่ปิ้งพร้อม
หายางคัดก็มีอ่ะ
ไก่ตัวจักบาทเนี่ย
ไก่ร้อยสี่
ไก่ร้อยสี่สิบตัวหนึ่ง
เดี๋ยวให้ไปกิน
ฮ้อนๆเลย เห็นบ่
เดี๋ยวให้
ฮะ
เดี๋ยวให้ไก่น่ะ
ให้ให้ยัง
ให้ซื้อละ
โอ้ยซื้อเอาแล้วเนาะ อันนี้ ต้นตำรับวิเชียรบุรีเลย แม่นอยู่ป่ะครับ แม่นอีหลีป่ะ <laughs> เคยได้ยังเนี่ย นี่ครับสูตรต้นตำรับนี่มาจากวิเชียรบุรีเลยครับผมมาขายอยู่ลพบุรี ใส่แบบหมุนออกแบบนั้นเลย
แล้วจ้าเข้าบ้านถึงนี่
ฮะ
ถอยเข้าบ้าน
แม่นครับลูกพี่ไปทำบุญกัน โอ้นี่ครับได้แถมไก่พร้อมตัวหนึ่ง แถมอีหลีบ่
เอา เล่าเหรียญเลย
นี่น่ารักหมูมาจากสองโลเนี่ย
<laughs> หมูแหลกไก่ โอ้นี่ครับผมขอบคุณเจ้าของร้านใจดี
ใส่เขียวไป
รูปรอยยังใจดีอีกต่างหาก ซื้อตำบักหุ่ง แถมไก่
ไก่ตัวหนึ่ง
ป่าตีโท
ประเทศนี้ละนี่
มีอยู่ไสนี่ <laughs> ขอบคุณครับผมนี่ครับ
โอ้ฟรีจ้าฟรี เฮ้ยเงินทอนดิ
เงินทอนอยู่นี่เดี๋ยวให้เดี๋ยวซื้อ
ตะมุงจักบาท
ตำบักหุ่งสามสิบ
สามสิบคนละสิบห้าจบ
เออ <laughs> นี่ครับลงทุนคนละคนละสิบห้าบาทได้แถมไก่พร้อมตัวหนึ่ง
โอ้ มันบ่แม่นมันขโมยของเขามาบ่เนาะนี่เฮ้อ
<laughs> บ่หลาเพิ่นใจดีเพิ่นแถมให้
โอ้เอาซะของฟรี
นี่ครับเบิ่งเบิ่ง นี่ไก่ย่างวิเชียรครับ
ไม่ได้เสียตังค์จะบาทแต่ตำหุงเสียบ่
ซื้อตำบักหุ่งสามสิบบาท
เสียบ่
ได้แถมไก่
เสียบ่ตำหุงนะนาน
เสีย สามสิบ คนละสิบห้า ก็นี่ครับเขามีแหนมแหนมปลาครับผม
อืม
เอาสิบแจกกัดช่วยคำดู กัดเลยกัดเลย กัดเบิ้ลหายไหมครับยังไงนะ
อืม
ฮ้อน
แซ่บ จะบอกใครอยู่
นี่ครับผม เป็นยัง
แซ่บ
<laughs> คิดมุกบ่ทันครับ
แซ่บหลาย แซ่บหลาย
แกตำบักหุ่งใส่ใส่
อืม
เดี๋ยวเอาจานจาน
ใช่หนึ่งก็
จานมาใส่ตำบักหุ่งกัน
เจ้าบ่
สวัสดีครับ สวัสดีครั้งครับผม มาครับกินตำบักหุ่งน้ำกันครับผม ตำบักหุ่งตอนบ่ายๆเที่ยงๆพี่น้องนี่ ซื้อตำบักหุ่ง ไก่ย่างวิเชียรฟรีครับตัวหนึ่งเพิ่งนี่ไก่ย่างร้านเพิ่น ฮ้อนๆเลยครับ เพิ่นอุ่นไว้นะซุมนี่นี่จัดไปครับ อืม ไก่เป็นไงเชฟ ชื่อว่ารสชาติเป็นไง
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแล้วไม่เสียเงินเนาะ
อืม ซื้ออีกเด้อมื้ออื่นเด้อ ซื้อตำหุ่ง
กินได้ตำบักหุ่งแล้วครับ คือตำบักหุ่งได้แถมไก่วะเนี่ย อืม ได้รสชาติเนี่ยไก่มันดีดีครับ
โปรโมชั่น
เจอกับน้ำจิ้ม
ข้าวเช้า
น้ำจิ้มยังกับมะขามเปียกมันปะอาจารย์ นี่ครับ คำใหญ่อะคำใหญ่เลยโอ้เลยครับผม
เออ
จัดไปครับ นี่ครับ กดติงติงติง อืม แซ่บพี่น้องเฮ้ย ตำปูปลาร้าตำปลาบะหมี่ ที่แรกว่าจะไปซื้อตำปลาครับปลาบะหมี่ กับผักสดๆครับ
เอาเจ้านะเห็นดอก เอาบ่จะเอามาเพื่อ
เอาครับเล็กน้อย ผักสดๆครับ อืม อืม ไก่ย่างวิเชียรตัวละร้อยสี่สิบครับเป็นแถมฟรีก็ต้อง ขอบคุณเพื่อนอีกที่หนึ่งครับผม นะครับใจดีอีหลีลุงกับป้า อืม ลงความเบื่อกัดความเบื่อ ปูปลาร้าปูปลาร้ากระทึกดือครับพกละสามสิบบาทนึง นี่ครับ เป็นร้านอื่นสี่สิบสี่สิบห้าเลยครับจำ อืม
แซ่บแท้ไก่ฟรีน่ะ
ครับ ครับสวยครับ มาเด้อครับเพื่อให้เรากินของไม่กินของกัน น้ำปลานะครับ น้ำปลาน้ำปลากายครับผม จัดไปครับ อืม อืมนี่กับก็สิเปรี้ยวๆออกมาเนาะ น้ำ แอบดีครับ เหงื่อแตกเลยครับผม
อืม
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ลอกหนังมันออกมา ขอลองหนังมันก่อนเอาแต่หนังเอาแต่หนัง นี่ครับ คุยเข้าไปโอ้น้ำจิ้มให้แถมมาสองอีกสองถุงอีกต่างหาก จะเต็มไม่ดีร้านนี้ครับ นี่ครับ
โปรโมทเพิ่นเนี่ยอยู่ไส
หืม
อยู่ไสโปรโมทเนี่ย
เก็บจากว่าผมหมดเป็นไง อ่าบอกไปแล้วรอบนึงครับจะบอกอีกว่าร้านอยู่ อ่า
สี่แยกไฟแดง เลี้ยวซ้าย
สี่
ทาง
สี่แยกไฟแดงนะครับสี่แยกไฟแดงสายสี่ ลพบุรีครับที่ช่องสาริกา อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีครับผม มาจาก ถนนที่มาจาก สระบุรีครับผ่านเขาขาดมานะครับ ร้านไก่ย่างวิเชียรครับผม เราเป็นคนอยู่วิเชียรบุรีเลยครับ ใจดีตั้งหากครับผมนี่ ครับ น้องเอ้ย ครับ มือยังบุมือนี่มือเศร้าไป มือเศร้าไป เอาหมูไปส่งก็ได้กินหมูปิ้งฟรีสิบไม้ครับโอ้โห มันพระใหญ่เขาอยากเฮ็ดบุญมั้งเนาะ ครับ กับข้าวสวยครับผมจัดไปคำโอโอคำใหญ่ๆขอบคุณป้าครับ ปูดอง นี่ครับ แซ่บปะ
ใส่ต้นไม้ปากอยู่
คือบ่ปากบ่ซอยกันแหน่บัดผมมีกล่องคือบ่เก่งแท้
ว่า ตื่นกล้อง
หือ อืม อืม นี่ครับ กินปูดูดเอาน้ำนัวๆในตัวมันก็พอแล้วครับไม่ต้องกินเบิดเปลือก โคตรได้บอกเลย บรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศแบบไกลฟรีนี่ครับ ว้าวเนี่ย
อือฮึกูบ่มักกล้องมัก
หืม
บ่มัก เอาเลยเอาเลย
ทำมาหากินซอยกัน <laughs> นี่ครับ
เสียเงินเดือนไฟหรือบ่มีอารมณ์
มะเขือเทศครับผม จัดไป อยากไปพี่น้อง
ขี้มูกก็ออก
หืม
ขี้มูกไหล
โอ้ แถมกับแถมหลายอุบาทแถมว่าต้องว่าตัวหนึ่งปุ่น เอ้า เพิ่นแถมมากกับบ่ขัดใจศรัทธาเพิ่นล่ะครับ
จ้อหมูจ้อไก่วะ
นี่ฮะ
จ้อหมู
ทั้งก่อน
หาจ้อหมูบ่มีดอกจ้อไก่เนาะ
ตรงนี้
หึ
นี่ครับ เอาเหรียญน่องกันเลย ไป โคตรชอบเลยอีพี่นี่ อืม เอาเข้าไปครับผม
พอแล้วอิ่มละ
อืม
อิ่มละ
นี่บ่ ครับ อืม โคตรได้ครับอีกเว้ยเนี่ย ครับเพิ่ง ฉีกเอาเนื้อเลย มีแต่เนื้อกับหนังครับไก่ย่างวิเชียร สูตรต้มต้นตำรับคนวิเชียรเลยครับ รับประกันน้ำจิ้มก็แซ่บ ยอดครับ อ่ะ ใส่ขออนุญาตใส่มือด้วยครับวันนี้แซ่บแล้วนะ ได้กลางแล้วนี่ครับเนื้อกับหนังจัดไป
อยู่ว่าทางนั้นเยอะไปแล้วบ๊ายบาย โอเค
อิ่มแล้ว
ข้าแต่ว่าอยู่นั่นแหละ
<laughs> นี่ครับ โอ้ผมติดใจ เป็น เนื้อไก่ กับหนังไก่ย่างที่แซ่บดีครับผมบอกเลย อืม กินแล้วแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มยังแซ่บอะครับ จัดไปครับ นี่เอา คำส่งท้ายครับ ไว้แล้ว ทั้งเผ็ดทั้งอิ่มพี่น้องกินกับบ่เบิด เป็นแถมหลายโพด นะครับ <laughs> โอ้ย นี่ครับ
แถมหลายกระจมมาแถมกระจม
<laughs> ก็ขอบคุณเพิ่นอีกเทื่อเทื่อหนึ่งครับผม
คือปฏิเพิ่นแต่เมื่อกี้เนี่ย
ลุงกับป้านะครับคำสุดท้าย ผู้ใดเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกดกระดิ่งไปพร้อมครับ นี่
บ่แม่นละสิ่ง กระดิ่งหยังกระดิ่ง หยัง
ติดตามเพื่อจะได้บ่พลาดคลิป ทุกคลิปครับผมของคิวอ้วนชวนกิน อาจจะ อาจจะยังถ่ายคลิปบ่เก่งมีหม่องใดผิดพลาด คอมเมนต์ติชมกันได้ครับผม จัดไปบ๊ายบายจุ๊บๆ อืม